สำหรับการจัดงานวันนี้นะครับเป็นงาน Amazing ทุเรียนชุมพรนะครับมหัศจรรย์ราชาทุเรียนชุมพร ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของการผลิตทุเรียนนะครับ กิจกรรมหลักๆนะครับ เราก็มีในเรื่องของการประกวดทุเรียนนะครับ ประกวดทุเรียนพันธุ์หมอนทอง แล้วก็ทุเรียนพันธุ์เบญจพรรณนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เพื่อที่จะค้นหาทุเรียนของเกษตรกรที่มีการจัดการที่ดี การดูแลรักษา และก็การเก็บเกี่ยวที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะยกย่องและก็เชิดชูเกียรติให้กับเกษตรกรที่ทำดีและก็เป็นต้นแบบนะครับ
นี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะท่านวิสาภูลศิริรัตน์ได้เป็นผู้มอบรางวัลขอเชิญปรบมือต้อนรับด้วยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับเรียนเชิญ เรียนเชิญเลยนะครับเราจะเริ่มจากการประกาศผลรางวัลทุเรียนเบญจพรรณนะครับ
ค่ะการประกาศรางวัลนะคะเราจะเริ่มจากรางวัลนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะซึ่งนะคะผู้ที่ประกาศตรงนี้นะคะจะได้รับนะคะโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาทค่ะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับในประเภททุเรียนเบญจพรรณได้แก่ คุณณัฐวดีกิจโสภีครับ
ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข5นะคะ
หมายเลข5ตำบลบางลึกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะอ้าวอยู่ด้านนี้นะคะยินดีด้วยค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ
ค่ะ
ในประเภททุเรียนเบญจพรรณนะครับ
ค่ะแต่ละท่านนะคะแต่ละทีมค่ะรับเสร็จแล้วนะคะแต่ละส่วนนะคะพี่โมดยืนก่อนค่ะ
รอก่อนเลยเดี๋ยวเก็บภาพร่วมกันอีกครั้งครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรายืนรอตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
และสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะสวนจะได้รับค่ะนะคะเป็นโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัล 3,000 บาทค่ะ
ประเภททุเรียนเบญจพรรณได้แก่ หมายเล
สวยมาก
ข 7นะครับคุณจรัสศรีธันมาครับ
ค่ะเป็นตัวแทนนะคะจากตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพรค่ะยินดีด้วยนะคะ
เป็นทุเรียนเบญจพรรณทำให้เราอยากจะทานขึ้นมาทันทีนะฮะ
ค่ะ
ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับยินดีด้วยนะครับและสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับประเภททุเรียนเบญจพรรณ
ยินดีด้วยนะคะ ค่ะแน่นอนว่านะคะผู้ชนะเลิศประเภทเบญจพรรณจะได้รับนะคะโล่ประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทด้วยกันนะครับและรางวัลชนะเลิศได้แก่ หมายเลข 10นะครับ
ค่ะ
คุณเฉลิมวริศยอดประเสริฐนะฮะจากอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ
ยินดีด้วยนะคะ โอ้โห มาจากพื้นที่ต้นน้ำเลยค่ะ นะคะ หมู่ 16 นะคะตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะของเรา
FC เยอะ FC เยอะ
FC เยอะมากนะคะ
ใช่แล้วครับ
และเรียนเชิญทั้ง3ท่านถ่ายภาพร่วมกันเชิญค่ะ
เรียนเชิญทั้ง 3ท่านนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับบนเวทีอีกครั้งครับ
เชิญได้เลยนะคะทั้ง3 ท่านเชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่นกจะจัดให้นะคะสวยๆงามๆเลยยินดีด้วยนะคะนี่เป็นประเภทนะคะทุเรียนเบญจพรรณค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ เอาแบบนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ และผมเชื่อว่าปีหน้าครั้งต่อๆไป ก็จะมีการนำเอาทุเรียนมาประกวดมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
ขอบพระคุณค่ะยินดีด้วยนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ท่านผู้ว่ายังคงอยู่ต่อกับเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกาศผลประเภททุเรียนหมอนทองกันต่อไปครับ
ใช่ค่ะ หมอนทองนะคะพี่คะหมอนทองนะคะทุกคนค่ะ
พี่คิดดีครับ
ทุกคนตั้งใจฟังมากนะคะ
<laughs> พี่คิดดี
ประกาศหมอนทองค่ะซึ่งนะคะประเภทหมอนทองนะคะราชาทุเรียนของวันนี้นะคะกับ Amazing นะคะงานของเราค่ะพี่มดคะ
ใช่แล้วครับ
มี4 รางวัลด้วยกันค่ะ
มี4รางวัลเริ่มต้นจากรางวัลชมเชยครับ
รางวัลชมเชยนะคะผู้ได้รับรางวัลชมเชยค่ะจะได้รับนะคะโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ
และรางวัลชมเชยประเภทพันหมอนทองได้แก่ หมายเลข68นะครับคุณธนาธรมากประดิษฐ์ครับ
ยินดีด้วยนะคะจากตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะชุมพร
อำเภอท่าแซะส่งเข้าประกวดนะครับตำบลสองพี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะยิ้มหวานมาเลยนะคะ
ยิ้มหวานครับ
หลายคนบอกอุ้ยมีลำดับ68ด้วยเหรอก็เพราะประกาศกันตั้ง75
เขามีประกวดเยอะมาก75ตัวอย่างด้วยกันนะครับ
ค่ะ ต่อกันค่ะพี่มดคะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับพันหมอนทองครับได้แก่
รองชนะเลิศ ค่ะ รองชนะเลิศนะคะจะได้รับนะคะเป็นโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 3,000 บาทค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่หมายเลข12นะครับคุณเตชินีสินศักดิ์ครับ
ยินดีด้วยนะคะ จากบ้านนานะคะ
อำเภอเมืองชุมพรครับ
บ้านนาเมืองชุมพรค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ใกล้เข้ามาแล้วทุกๆทีนะฮะจาก75ท่านนะฮะ
เยอะมากๆเลยทีเดียว
ที่ส่งเข้าประกวดครับ
ใช่ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1พันหมอนทองนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งนะคะผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับนะคะโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัล 6,000 บาทค่ะ
โอ้โหนะครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่หมายเลข59นะครับคุณสถาพรพุ่มโพ
จากปากทรงพระโต๊ะค่ะยินดีด้วยนะคะ
พาโตอีกแล้วครับท่าน
โอ้พระโต๊ะคว้าไป2รางวัลเลยนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ที่เด็ดกว่านั้นนะสิชนะเลิศอะพี่
อ๋อ
ยังล้นหลายทีมเลยนะ
ใช่ครับ
จะเป็นเลขตัวเดียวจะเป็นเลขคู่หรือยังไง
ใช่แล้วครับและสำหรับรางวัลชนะเลิศประเภทพันหมอนทองนะครับ
ค่ะ
จะได้รับ
จะได้รับนะคะโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินรางวัลถึง 10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ และสำหรับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ได้แก่หมายเลข 30 นะครับ คุณอุษานาควิหกจากถ้ำสิงห์ครับ
โอ้โห ถ้ำสิงห์อำเภอเมืองค่ะเชิญค่ะ
รสชาติดีที่สุดเม็ดเล็กนะครับ มีความแก่ที่เหมาะสมเปลือกบางครับ
ค่ะ ค่ะนะคะหมายเลข 30 นะคะ 10,000 บาทพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณค่ะคุณอุษานาคหกวิกนะคะ
ครับ ก็ต้องบอกนิดหนึ่งนะฮะว่าทุเรียนที่จะเข้ารอบได้
ยินดีด้วยนะคะ
น้ำหนักจะต้อง 2.5 กิโลกรัมขึ้นไป
ค่ะ
และไม่มากกว่า 5 กิโลกรัมอยู่ระหว่างนี้ครับ
เชิญทุกท่านค่ะ ค่ะต้องบอกว่ารูปทรงด้านนอกสวย
สวยมีภูครบทุกภูด้วยกันนะครับ
แล้วก็ แกะด้านในเนื้อของน้อง
เนื้อของน้อง
ไอเต้าก็ต้องพอดีกิน
พอดีกิน
รสชาติต้องได้
ได้
เปลือกต้องบาง
กรรมการเนี่ย
เนื้อต้องหนา
เรียกว่าต้องชิมนะครับทุกๆตัวอย่างด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะกับคุณอุษานาคหกวิกนะคะโล่ประกาศเกียรติคุณพร้อมเงิน 10,000 บาทค่ะจากถ้ำสิงห์เมืองชุมพรนะคะ